อดุลทินพงศ์เป็นทนายความจะมาแนะนำตัว My name is Adul Tinapong. I am a Thai attorney.
ตึกที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือสถานอนุสรณ์ของโทมัส เจฟเฟอร์สัน ประธานาธิบดีคนที่สามของสหรัฐ บี พี เอส News วอชิงตัน ดี ซี ตึกแห่งนี้เป็นที่รวมของยานอวกาศและประวัติศาสตร์ของการเดินทางโดยอากาศและในอวกาศของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คืออนุสาวรีย์วอชิงตัน ตึกวอเตอร์เกตนี้คือตึกซึ่งคนของพรรครีพับลิกันใช้อำนาจในระหว่างที่ประธานาธิบดีเป็นของพรรครีพับลิกันและเข้าไปสืบความลับในการรณรงค์หาเสียงของพรรคเดโมแครตปาร์ตี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือ White House พักอาศัยของประธานาธิบดีสหรัฐ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าทางเข้าเรือนจำเก่าเมลเบิร์นตรงตรงนี้ที่เห็นอยู่เป็นประตูทางเข้าเรือนจำอาบาชิรินะครับ ผมยืนอยู่ตรงที่เขาเรียกว่าไวท์ทาน
ถ่ายอะไรเนี่ยคะอยากถ่ายอะไร
ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าทางเข้าพิพิธภัณฑ์เรือมาชูมารุโตเกียว เรือลำนี้เคยใช้ประจำการอยู่นู่นนะโตเกียว แล้วก็เอามาปลดระวาง แรกๆไม่รู้จะทำอะไรกับมันดี แต่ตอนหลังก็คิดได้ว่าเอามาทำอย่างนี้ดีกว่า ให้คนได้รู้เรื่องของระบบของการเดินเรือนะฮะเอ่อหน้าเรือทำยังไงกระโดงข้างล่าง ลูกเรืออยู่กันยังไง เราก็จะได้เห็นเรือขนาดใหญ่ว่า เรือที่ไปทั่วโลกอย่างเงี้ยเขามีประวัติมีการทำงานยังไงนะฮะที่เหลือไม่มาเหรอ
They're over there.
โอเค ลองเข้าไปดูนะครับ เนี่ยครับคือเรือ มาชูมารุ เรือมาชูมารุเนี่ยเป็นเรือที่ วิ่งระหว่างนี่นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าเกาะฮอนชู เกาะฮอนชูคือเกาะใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น ทั้งเกาะเนี่ยนะ ทางเหนือเขาเรียกเกาะ Hokkaido สมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีอุโมงค์ อุโมงค์ตรงนี้ชื่ออุโมงค์ไซกัน แต่ก่อนไม่มีอุโมงค์นี้ เรือลำนี้จะวิ่งระหว่าง อาโอโมริ ไปที่ฮาโกดาเตะ ซึ่งคือที่ที่เราอยู่ พอหลังจากมีการสร้างอุโมงค์เห็นไหมฮะ จะมีอุโมงค์เนี่ยเส้นนี้ ซึ่งเป็นอุโมงค์ใต้ดินใต้ทะเลที่ยาวที่สุดในโลก ใช้เวลาวิ่งก็เกือบครึ่งชั่วโมง พอเรือลำนี้มีอุโมงค์นี้ก็หยุดใช้งาน เขาก็เลยเอามาจอดเธอไว้ที่นี่ เดี๋ยวเราจะเขาเธอเป็นสัญลักษณ์นะ ของการเดินเรือเฟอร์รี่ระหว่างเกาะฮอนชูกับเกาะ Hokkaido ใช้เวลาที่ทำการเรือของเรือลำนี้คือ ยี่สิบสาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะ แล้วก็ เอ่อเพราะฉะนั้น เอ่อ มันมีการสร้างเรื่องปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะ แต่ว่าเธอก็หยุดเดินเรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดของตัวเรือกัน ครับ ไปนะ เรามายืนอยู่ตรงจุดที่หนึ่งของเรือ ซึ่ง อันเนี้ยนะฮะ ใครไม่รู้หรือเดินผ่านแล้วไม่อ่าน ก็นึกว่านี่คือ เอ่อชื่อเรือตาของเรือเปล่า อันนี้เป็นประกาศนียบัตร บอกเลยว่าเรือมาชูมารุเนี่ยเป็นมรดกแห่งวิศวกรรม นะเป็นใบรับรองการเป็นมรดกแห่งวิศวกรรม ซึ่ง มีการให้กับเรือลำนี้เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด หรือเท่ากับปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะฮะ ทั้งแผ่นกลมๆนี้คือประกาศนียบัตรไม่ใช่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของเรือ อันแรกที่เราจะเดินมาหมายเลขหนึ่งของเรือ ก็คือสถานที่พอเรือจอดเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดที่สมอเรือ อันนี้นะฮะจะถูกทิ้งลงไป เพื่อให้เรือเนี่ยอยู่กับที่ นี่คือสมอเรือแรกของเรือลำนี้นะครับโอเค เราจะไปจุดต่อไปนะ Hi, this is Captain Adul Tinapong. Uh, I transform myself from Attorney Adul to be the captain of uh, Mashu Maru vessels. It's a vessel of uh, Japan that ferry between Aomori and Hokkaido during nineteen sixty-five to nineteen eighty-eight. At that time, she uh, cruised about twenty-three years until nineteen eighty-eight that they start to build a tunnel Shinkan. So at that time, we have a first class cabin uh, because sometimes we have the, the, the boat that runs three hours, fifty minutes at night time. And then we also have the first class seat that we can bring and lay down, sleep uh, during the flight, oops, like this. And when the captain like me wake up, they may, they may downgrade me to the third class seat. This is the third class seat. Right, I'm gonna sit here off duty, and that called deadhead crew. Okay. And this is all the boat in the past. This boat stopped uh, providing services in nineteen eighty-eight when they start building the tunnel Seikan between Aomori and Hakodate, which is the longest tunnel under the sea in the world. So this is a short, um, brief history and the tour guide from Captain Adul Tinapong today. Bye bye. สวัสดีครับ ผมกัปตันอดุลทินพงศ์ยินดีต้อนรับสู่เรือมาชูมารุ เป็นเรือของญี่ปุ่น ซึ่งล่องระหว่างเกาะฮอนชูที่เมืองอาโอโมริ ไปยังเกาะฮอกไกโดที่เมืองฮาโกดาเตะ ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นระยะเวลา สามสิบเอ็ด ปี เรือมาชูมารุมีห้องผู้โดยสาร สาม แบบคือห้องผู้โดยสารแบบชั้นหนึ่ง ซึ่งมีเตียง สอง ชั้น มีห้องรับแขกนะครับ เตียงจะประมาณตรงนี้นะฮะ ซึ่งมีเรือบางลำเนี่ย เอ่อ เราจะแล่นประมาณ สามชั่วโมง ห้าสิบ นาที ก็เลยมีเตียงแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีเรือที่เป็นสามารถ เอ่อ นอนได้แบบชั้นสอง อย่างนี้นะฮะ ซึ่ง อ่า ตัวนี้ ผมอาจจะใช้ตัวนี้สาธิต ซึ่งน่าจะดี สามารถนอนได้ พอนอนอย่างเงี้ย กัปตันอย่างผมก็อาจจะถูกไล่ออก เพราะว่านอนในหน้าที่นะฮะหรือว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่นอน กัปตันก็จะใช้วิธี เดินมาด้านหลังเป็น ที่นั่งชั้นสาม ที่นั่งชั้นสามเนี่ย บางทีเรามานั่ง โดยที่เราอาจจะโดยสารเรือโดยไม่อยู่ในหน้าที่ แล้วเราก็นั่งจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ไปทำหน้าที่จากจุดนั้นกลับมา อย่างนี้เขาเรียกว่า dead head crew หรือลูกเรือหัวตาย นะแต่หัวยังอยู่ ถัดจากนี้ไปนี่คือกองเรือ กองเรือของบริษัท Seikan Navigation Route เนี่ย เป็นกองเรือที่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด หรือเท่ากับปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคุณนะครับ แล้วก็เป็นปลายรัชสมัยของรัชกาลที่ห้า เรือก็มีการดูแลผู้โดยสารมาเป็นกองเรือเนี่ย หลายลำนะฮะจนกระทั่งเรามีการสร้างอุโมงค์ชื่อ เซกัน ซึ่งเป็นอุโมงค์ลอดใต้ทะเลที่ยาวที่สุดในโลก ระหว่างจุดที่คือเกาะเมืองอาโอโมริไปยัง Hokkaido นะครับ ต่อมาเมื่ออุโมงค์นี้สร้างเสร็จก็มีการหยุด การเดินเรือ บริษัท Seikan Navigation Route ก็เลยตัดสินใจนำเรือมารุมาชูเนี่ย มาตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนได้ ดูกันนะครับ ข้างหน้าทางเรือที่เข้ามาจะมีใบประกาศนียบัตรรับรองความเป็นมรดกของวิศวกรรมเรือลำนี้นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือการพาชมเรือในระยะสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ